การโพล่งไปนี่คือสมาบัติใช่ไหม
ก็เป็นสุญญตาสมาบัติ
ใช่สมาบัติแบบชนิดทำเอาใช่ไหม
ไม่ใช่ การทรงสมาบัติแบบทำเอามันต้องมีตัวซ้อนลงไป ต้องมีการควบคุม ต้องมีการละสภาวะทั้งหลาย แต่ว่าสมาบัติแบบสุญญตาเนี่ยคือว่างทิ้งเลย ว่างให้ว่างทิ้งไปเรื่อยๆ มันสมาบัติโดยตัวมันเอง คือไม่มีตัวเองเข้าไปซ้อน เมื่อตรงต่อที่ว่างจาก ตัวตนทั้งหลายเนี่ยก็คือเนื้อหาสุญญตา หรือนิโรธนิพพาน ถ้าว่างจากความเห็นความหมายว่างจาก การสังเกตว่างจากตัวเอง ทั้งหลายนะในการสังเกต นั่นแหละเราเรียกว่าสมาธิแบบสุญญตาคือไม่มีตัวเองซ้อนลงไป
เป็นสมาบัติที่ไม่ต้องคอยรักษาในสมาบัติ
เพราะว่าสุญญตามันอยู่แล้ว ว่างก็อยู่แล้วนิพพานก็อยู่แล้วเลย มันจะไม่เป็นภาระในการทรงอะไร ว่างจากตัวตนไม่เป็นภาระไม่มีความลังเลไม่มีความวังเวง ไม่มีความหวาดกลัวไม่มีความอึดอัดขัดเคืองอะไรทั้งสิ้น ไม่ใช่ว่างจากสภาวะนะสภาวะนี่ไม่ใช่อะไรทั้งหมดเลย
ที่เรียกว่าปรับสมาบัติสู่การโปรดใช่ไหม
ถูกต้อง มันก็กลายเป็นคลายออกจากตัวเองไปด้วยมันเป็นการโปรดไปด้วยในตัว ก็หลุดพ้นนิพพานไปพร้อมๆกัน สมาบัติแบบมีตัวไปทรงเนี่ยเหมือน อยู่แช่แข็งตัวเองอยู่ ในก้อนอำพันอะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็จะมีตัวเองในความว่างทั้งหลาย มีตัวเองอยู่อ่ะแล้วแต่เหมือนจะว่างจากสภาวะทั้งหมดอ่ะเขาปล่อยวางหมด แต่ไม่ว่างจากตัวเองในสภาวะ มันก็เลยกลายเป็นความอึดอัดขัดเคือง <coughs> การทรงกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเนื้อหาของ พรหมทั้งหลาย สมาบัติ <coughs> กระจายจิตกว้างๆออกมาอย่างเดียวใช้จิตเป็นสื่อนะเพื่อชดเชยชดใช้ในวิบากทั้งหลายที่เคยตั้งเอามากับ กายกับจิตเนี่ย คลายทิ้งไปกระจายทิ้งไป วิบากที่มันเข้ามาอยู่ตลอดเวลาก็จะคลายออกไปด้วยพร้อมกัน เป็นการโปรดไปด้วยพร้อมกัน เพราะว่าการสัมพันธ์ต่อทุกหมู่เหล่าที่ผ่านมามันก็กลายเป็นวิบากผูกกันอยู่ เมื่อเราคลายแล้วเดี๋ยว ทั้งเจ้ากรรมนายเวรคู่กรณีกรรมหรือบริวารที่พ่วงพันทั้งหลายอ่ะ ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็จะได้อานุภาพเหล่านี้ไปด้วยคลายไปพร้อมกัน เวลาหมดภาระ ในการรักษาการทรงทางจิตเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าพาสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายหมดภาระไปด้วยในการผูกมัดผูกพันทั้งหลาย เพราะมันไม่มีตัวเราเข้าไปดำเนินตัวเราเข้าไปทรงตัวเราเข้าไปประคองอะไรทั้งสิ้น ไม่มีตัวเราเข้าไปรักษาสภาวะไหนเลย ทุกอย่างเป็นไปของมันเองนั่นแหละ เราหลุดพ้นจากความหลงตัวเองที่คอยซ้อนสภาวะอยู่ตลอดเวลา
ไอ้ที่ติดอยู่ทั้งหลายในเหล่าลูกหลาน พอให้ไปเรื่อยๆมันจะหลุดไปเอง
ใช่ก็ค่อยๆคลายออกแต่ว่าอย่าไปคาดหวังนะให้ไปเรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าตัวของแต่ละดวงจิตเองก็มีนิวรณ์เกิดจากการตั้งเอามา มันก็จะเป็นสิ่งที่มันทำให้เหนียวหนืดเหนียวแน่นบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรก็ให้ไปเรื่อยๆ คืออย่าไปแยกแยะวิบากใครวิบากท่านอะไร อย่าไปแยกแยะว่าอันนี้หนักอันนี้เบาคือไม่มีความหมายไปเลยทุกอย่าง มันจะไร้ในท่ามกลางไปเลย นั่นแหละ แล้วก็โพลงไปเรื่อยๆกระจายให้ไปเรื่อยๆ ก็จะหลุดพ้นไปพร้อมกันแหละไม่ว่าสรรพสัตว์หมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม เป็นความสว่างที่เรียกว่าดับ ความหลงให้ดับความดิ้นรนให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ทรงอยู่ในตัวมันเองเนี่ย มันก็จะมีความอึดอัดขัดเคืองมันก็ต้องดิ้นหาวิธีดิ้นไปเรื่อยๆ แม้กระทั่งพรหมเองก็ตามเหมือนกัน ถ้าทรงไปเรื่อยๆมันก็จะมีความอึดอัดขัดเคืองแต่ว่าพรหมเนี่ย กำลังในการทรงในการอยู่กับจิตเอกสภาวะมันเยอะ มันก็เลยเหมือนกับจะแช่แข็งไปยาวนาน แต่สุดท้ายเนี่ยพอหมดวิบากกรรมตรงนั้นมันก็แส่สายเหมือนกันแล้วก็เกิดขันธ์อื่นตามมา เหมือนเดิมเพราะว่าตัวเองตัวเป็นตัวต้นเลยของสังสารวัฏทั้งหลาย ตัวเองทั้งหลายเนี่ยตัวโมหะทั้งหลายเนี่ยที่หลงว่าเป็นตัวเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดขันธ์อื่นตามมาเรื่อยๆมันก็ไม่จบโดยตัวมันเองก็คือต้องจบโดยตัวมันเองไปอย่างเดียว ก็เลยถึงเป็น เนื้อหานิโรธนิพพานจริงๆแต่ว่ามันต้องโปรดด้วยเพราะว่า อนุสัย เอ่ยวิบากเอ่ยจริตราคะอะไรทั้งหลายมันก็ยังหมักหมมสะสมอยู่ก็ กระจายออกเรื่อยๆมันก็จะคลายออกไปพร้อมกันการโปรดนั่นแหละ คลายแบบไม่เอาคลายโพล่งแบบไม่เอาโพล่ง ว่างทิ้งดับทิ้งอย่างเดียวให้ไปเรื่อยๆ กลายเป็นอนุภาพที่โปรดสรรพสัตว์ ไม่ใช่หล่อเลี้ยงกันด้วยวิบากกรรม ต่างแลกวิบากกรรมแก่กันแล้วก็ รู้สึกดีต่อกันอะไรกันอย่างนี้มันยังไม่จบให้ แม้ทั้งความเมตตาต่อสรรพสัตว์เองมันยังเกิดก่อให้เกิดเวทนา มันต้องเมตตาแบบทิ้งในเมตตาเองเมตตาแบบดับให้อย่างเดียว มหาเมตตามหากรุณา การดำริขันให้ไปเรื่อยๆก็เป็นมหากรุณาอย่าง คือไม่ได้ต่อสังสารวัฏให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย มันดับให้จบให้ไปเรื่อยๆ สรรพสัตว์นั้นไม่รู้หรอกว่าตัวเองอ่ะ คือตัวต้นเหตุทั้งหมดเลย นั่นคือเราอย่าไปเสนอสนองตัณหาเพราะว่าสนองตัณหาของสัตว์โลกเนี่ยก็คือ การให้ กำลังเพิ่มเชื้อความหลงให้เขาไปวนต่อวกเวียนวนต่อแล้วก็สุดท้ายก็กลายวิบากตีกลับมาหาเรา นั่นคือผู้บำเพ็ญทั้งหลายเนี่ยถ้า ไม่โปรดมันก็จะอั้นในตัวเอง ยิ่งถ้าให้ โชคให้ลาภทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาตามมาตลอดเลย เป็นวิบากฉุดรั้ง ในความสว่างไสวก็ไปไหนไม่ได้หมดแรงกันด้วยกันทั้งคู่
ส่วนพวกเทวดาทั้งหลายก็ต้อง วางให้พวกนี้อย่างเดียวใช่ไหม
เหมือนกันหมดทุกภูมิเทวดา ตามวัดวาทั้งหลายที่เฝ้าองค์พระเนี่ยก็ชอบให้โชคให้ลาภ ทำแทนพุทธองค์ นะบิดเบือนพุทธประสงค์ทั้งหมดเลย กลายเป็นวิบากกรรมกับศาสนา ต้องว่างให้ดับให้อย่างเดียว กิจกรรมต่างๆในวัดวาศาสนาเดี๋ยวนี้มันบังเนื้อหาหมดแล้ว ผู้คนเข้ามาเพื่อสนองตัณหาตัวเอง ดำริไปตรงไหนรู้เห็นไปตรงไหนก็ดับให้ว่างให้ใช้อายตนะเป็นสื่อไปเรื่อยๆมันจะคลายกับตัวเองไปด้วย ใช้ธาตุขันธ์มาแบบไหนบำเพ็ญแบบไหนมันก็จะเป็นวิบากกับสิ่งนั้นเป็น นิวรณ์กับสิ่งนั้นแล้วก็โพล่งไปเรื่อยๆใช้ อายตนะทั้งหลายที่เคยบำเพ็ญมาเป็นสื่อไป ทุกอย่างไม่ว่าจิตไม่ว่าอายตนะในช่องทางไหนก็ตาม กระจายออกเรื่อยๆนั่นแหละมันจะคลายออกเอง
ลูกหลานที่ยังติดอยู่ในเขตแดนพิเศษอยู่ก็ต้องช่วยด้วยวิธีนี้ทั้งหมด
ใช่ก็โพล่งมาให้เรื่อยๆโพล่งให้เรื่อยๆส่วนตัวเราเองก็ขอขมากรรมบ่อยๆที่เคยนำพาลูกหลานบริวารเอาไว้ ในการบำเพ็ญเอาทั้งหลาย ในการฝึกเอา ในตบะฌานญาณอะไรก็ตาม ที่หลงว่าเป็นนิโรธนิพพาน เพราะว่าผู้บำเพ็ญทั้งหลายที่ผ่านมาก็ แค่อนุมานว่านิโรธนิพพานเป็นแบบนี้ประมาณนี้มีสภาวะแบบนี้แบบนั้นรองรับ แต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่ที่สภาวะเลย อรหันต์ทั้งหลาย เวลาว่างจากตัวเองไปเนี่ยสภาวะไหนมันก็ไม่ใช่ท่านอยู่แล้ว ท่านก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องไปขัดเคืองกับสรรพสิ่ง ไม่ต้องมีไปทะเลาะกับสภาวะทั้งหลายที่มัน เหมือนจะเป็นตัวเองแต่ก็ไม่ใช่ เวลาดำริรู้ดำริเห็นไปทีไรมันก็ตัวเองรู้ตัวเองเห็นหมด ตัวเองมีตัวเองเป็นตัวเองทุกข์ตัวเองสุขนั่นแหละ นั่นคือตัวต้นเหตุของสังสารวัฏเลยตัวตัณหาเลย ต้องดับให้ตรงนี้ไม่งั้นจะช่วยกันไม่รู้จบเลย ไม่ว่าภูมิไหนชั้นไหนก็เป็นสภาพชั่วคราวทั้งหมดเลยไม่ต้องไปหลงทะเลาะกับสิ่งชั่วคราวทั้งหลาย ไม่ต้องหลงไปดิ้นติดดิ้นหลุดกับสภาวะทั้งหลาย แค่จบตัวมันเองในความหลงนั่นแหละมันก็ หลุดตรงนั้นเลยในท่ามกลางนั้นไม่มีตัวเองไปดำเนิน มันก็จะไม่มีเวทนาเกิดทางจิต แต่ถ้าเป็นเวทนาทางกายมันก็เป็นเรื่องปกติ เป็นความเสื่อมของทุกอย่างทุกสรรพสิ่งอยู่แล้ว อย่าเอาตัวเราเข้าไปซ้อนเท่านั้นแหละมันก็พ้นตรงนั้นทันที
เนื้อหาของโพธิสัตว์จริงๆคือการจบให้ว่างให้
ตอนนี้โพธิสัตว์ทั้งหลายก็ต้องปรับสู่การโปรดแบบ สมุจเฉท ไม่งั้นโพธิสัตว์ทั้งหลายก็ต้องลงมาเอาตัวเอากายไปเอาตัวเอาจิตไปขลุกนะ แล้วก็ต้อง รองรับวิบากสัตว์โลกอ่ะมันโปรดได้ไม่เยอะหรอก มันแค่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ไปหลงกันต่อ สรรพสัตว์ทั้งหลายเวลาได้ผ่อนคลายจากความทุกข์ปุ๊บมันก็ไปต่อไปหาเรื่องทุกข์ต่ออยู่ดีเรื่อยๆนั่นคือถ้าเราไม่ให้ไม่เสนอสนองแล้วเนี่ยไปหาที่อื่นเดี๋ยวก็ เหมือนเดิม ความกระหายเนี่ยจากตัณหามันไม่เคยจบเลยไม่เคยจบเลย นั่นคือการสนองตัณหามันไม่ใช่พุทธประสงค์ ต้องดับให้อย่างเดียว ดับให้แบบไม่เลือก แบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไร <coughs> เพราะที่เขาหลงกันอยู่นั้นน่ะไม่ว่าอะไรทั้งเจ้ากรรมนายเวรคู่กรณีกรรมเอง ลูกหลานบริวารที่ศรัทธา รักใคร่เราก็ตามเนี่ยมันเป็นแค่ความหลง หลงอุปโลกเอาแล้วก็หลงยึดเอาของแต่ละดวงจิตดวงวิญญาณ ไม่มีความหมายมันก็คือเล็งแลไปเนี่ย ใช้ความสงสารไม่ได้กับความหลงสรรพสัตว์เนี่ย มันจบให้อย่างเดียวมันได้เลิกพอเลิกหลงปุ๊บมันก็ได้เลิกทุกข์ไปเอง นี่คือการโปรดที่แท้จริงของพุทธองค์ทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะพระองค์หนึ่งพระองค์ใดก็ตามองค์มหาบารมีที่แบ่งภาคลงมาทั้งหลายก็ทำอย่างนี้ ตัดกรรมให้สัตว์โลกนะตัดวิบากให้สัตว์โลก ตัดโมหะให้สัตว์โลกพร้อมกัน ถ้าให้บารมีไปอย่างเดียว กลายเป็นโชคลาภอะไรทั้งหลายเขาจะเป็นหลงต่อกลายเป็นว่า ผลเสียเหล่านั้น วิบากกรรมเหล่านั้นเราก็มีส่วนกับเขาด้วย
ภาพทั้งหลายให้ไปเนี่ย สรรพสัตว์จะเอาไม่ได้ใช่ไหม
เอาไม่ได้มันเป็นสิ่งที่มันยึดไม่ได้
แค่คลายตามจบตาม
ใช่เพราะว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยโดยวิสัยแต่ละดวงจิตเนี่ย มันจะเอาอย่างเดียวแหละแต่ว่าคือไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาหลุดพ้นเนี่ย มันคืออะไร ผู้โปรดทั้งหลายที่มีอานุภาพในการโปรดเนี่ยต้องใช้สิ่งเหล่านี้ ดับให้ว่างให้โดยที่ไม่ต้องให้เขารู้หรอกว่าคืออะไร แต่เขาจะค่อยๆคลายเองส่วนที่มัน ตั้งเอามากๆพุ่งมากๆก็เดี๋ยวจะค่อยๆชะลอไปเอง แต่ว่าเราไม่มีหน้าที่ที่จะไปคอยตามคอยประเมินผลคอยตรวจสอบอะไรว่าจบดับไหม คือปล่อยเลย เพราะว่าไม่ว่าภาคส่วนไหนก็ตามที่สัมผัสอานุภาพแล้วเนี่ย ไปต่อได้ไม่ไกลหรอกเดี๋ยวก็หยุดเอง
ส่วนลูกหลานแห่งเราที่ยังติดอยู่ในตบะก็ต้องขอขมากรรมพระ
ขอขมากรรมเรื่อยๆประกาศสละประกาศถอนเรื่อยๆ
สละ
แล้วก็ให้เยอะๆให้เขา โพ่งเยอะๆแม้อยู่ในเขตแดนพิเศษ อรูปภพทั้งหลาย ตอนนี้ความสว่างไสวก็ไปทั่วแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เชื่อมโยงกับท่านก็ เดี๋ยวกำลังก็จะเชื่อมโยงมาเองเป็นอานุภาพร่วมกันไป สรรพสัตว์ทั้งหลายเขามีอะไรให้ของเขาที่ให้ยึดติดกันเยอะอยู่แล้วเราอย่าไปเพิ่ม อะไรให้เขาเวทนายิ่งจัดขึ้นเรื่อยๆจัดขึ้นเรื่อยๆยิ่งสนองเวทนายิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะสิ่งที่เราสนองไปเขาก็ยึดไม่ได้เหมือนกันสุดท้ายนะ ไม่มีใครยึดอะไรได้เลยจากสังวัฏเนี้ยมันเอาไม่ได้สักอย่าง ขนาดจิตตัวเองยังเอาแน่ไม่ได้ กายตัวเองยังเอาไม่ได้เลยต้องละสังขารไปตลอดไม่ว่าภูมิไหนชั้นไหนเหมือนกันหมด
การเข้าไปทรงจิตที่เคยสั่งสอนมาคือมันผิดต่ออนิจจัง
ถูกต้องไปกักตัวมันเองอยู่กักขังตัวมันเองอยู่มันทุกข์ เพราะแม้กระทั่งจิตเองเนี่ยมันก็เสื่อมไปโดยธรรมดา มันต้องอาศัยแค่ใช้ชั่วคราว การโพล่งก็เหมือนกันน่ะเวลาใช้จิตโพล่งเป็นสื่อในการโพล่งออกไปเนี่ย มันต้องคลายทิ้งเลยให้หมดความเป็นจิตเดี๋ยวนั้นเลย มันจะได้ไม่ติดในความเป็นจิต แต่ที่ผ่านมามันติดในความเป็นจิตอยู่ตลอดเวลาของแต่ละภูมินะ มันก็เลยออกไม่ได้เพราะว่าคิดว่าจิตเป็นตัวเอง ทั้งที่พุทธองค์ก็บอกอยู่แล้วทุกอย่างอนัตตาอยู่แล้วไม่มีตัวตนไม่เป็นตัวเองอยู่แล้ว มันแค่ความหลงซ้อนอยู่ในสภาวะทั้งหลาย อนุธาตุทั้งหลายก็ไม่มีความหมายมันประกอบกันโดยกรรมชรูปทั้งหลายนะ แค่นั้นเอง
ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานทั้งหลายที่ยัง ติดอยู่ในตปะฌานญาณทั้งหลายการฝึกเอาทำเอาทั้งหมดทั้งมวล การสอนสั่งก็ตามทำตามก็ตามทั้งหมดทั้งมวลสิ่งนี้ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมทั้งหลายเหล่าข้าพเจ้าและเหล่าลูกหลานทั้งหลายน้อมสละน้อมถอดถอนและน้อมกราบขอขมากรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด
กรรมทั้งหมดทั้งมวลของหมู่เหล่าผู้บำเพ็ญนะตลอดถึงลูกหลานบริวาร นะไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนก็ตามที่พ่วงพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ในเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมนะในลักษณะของการเป็นผู้บำเพ็ญก็ตาม ในลักษณะของพรหมก็ตาม นะไม่ว่าชั้นหนึ่งชั้นใดก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ที่เคยผิดต่อพระธรรมมาในการบำเพ็ญเอาตั้งเอาในการปฏิบัติทั้งหลาย ในตบะฌานญาณทั้งหมดทั้งสิ้นนะ น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ จึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหส
อโหสิ
ิ อโหสิ
อโหสิ
อโหส
อโหิสิ
โส โส
เทพเทวาทั้งหลายที่ยังติดอยู่ในบุญในกุศลทั้งหลายติดในความสบายทั้งหมดทั้งมวล น้อมสละน้อมถอดถอนทั้งหมดทั้งสิ้นขอมอบอธิวาสนาบารมีทั้งหลายต่อคุณพระรัตนตรัยทั้งหมดทั้งมวลและสิ่งใดก็ตามใช้บารมีไปในทางที่ผิดทั้งหลายการเกี่ยวข้องกับองค์คุณไปในทางที่ผิด ในทางที่ผิดทั้งหลาย หรือการเกี่ยวข้องกับสรรพสัตว์ ในทางที่ผิดทั้งหมดทั้งมวลขอน้อมกราบขอขมากรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด
กรรมของ เหล่าเทวดาทั้งหลายนะที่คอยเสนอสนองเหล่ามนุษย์เหล่า ดวงจิตอื่นทั้งหลายนะ ผิดพุทธประสงค์ทั้งหมดทั้งสิ้นนะเป็นกลายเป็นกรรมกับพระศาสนากลายเป็นกรรมกับพระธรรม ปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวของหมู่เหล่าดวงจิตทั้งหลายนะน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลนะจึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ
โหสี
อโหสิ
อโหสี
อโหส
อโหิสี
โส โสโส
ว่างๆให้อย่างเดียวใช่ไหม
ต้องดับให้วางให้อย่างเดียว เพราะสรรพสัตว์เขาก็ยึดตัวเขาเองอยู่แล้วมันไปเอาเสนอสนองไม่ได้เลย ต้องยุติสังสารวัฏอย่างเดียวลด เหตุปัจจัยที่จะทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไปวน ในสังสารวัฏแล้วก่อเกิดกรรมพ่วงพันกันมาผูกมัดผูกพันกัน สลับซับซ้อนไปทั่วสังสารวัฏนี้ มันไม่ใช่พุทธประสงค์ ดวงจิตทั้งหลายเขาเล่าร้อนจากตัณหา พอเราไปสนองตัณหาสักหน่อยหนึ่งมันก็เหมือนจะเบาลง เดี๋ยวตัณหามันก็กำเริบขึ้นมาอีก เพราะตัณหาก็ตัวเขาเองอ่ะก่อตัณหาก่อปัญหาให้ตัวเอง นั่นคือการเสนอสนองทั้งหลายนะกับผู้คนกับดวงจิตทั้งหลายเนี่ย มัน ทำให้เขาไป วนเวียนเหมือนเดิม ไม่ได้ช่วยจริง มันจะเหมือนคล้ายของพุทธองค์หรือเปล่า อาจจะเข้าใจอย่างนั้นผิดนะ แต่จริงๆแล้วการดับให้จบให้นะคือตัดต้นเหตุเนี่ยที่เขา ไม่เคยพอ นะหลงไปหลงสนองตัณหาตัวเอง ไม่เคยพอหรอก นั่นคือไม่ใช่วิถีนะของ พระสัจธรรม ดับให้จบให้สิ่งชั่วคราวทั้งหลายในโลกใบนี้ใน สังสารวัฏนี้โลกธาตุนี้ก็ตาม มันเป็นแค่ชั่วคราวไม่ได้เอามาอยู่มายึด
พุทธคุณแท้จริงคือการดับให้ว่างให้แบบการสองสารวัตร มันคือเนื้อหาพุทธคุณอย่างแท้จริง
ถูกต้อง ไอ้ที่ไปปลุกเสกอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องพลังตบะฌานญาณ ไม่ใช่พุทธคุณจริงๆ พุทธคุณนี่ต้องว่างให้ดับให้เนี่ย
มันแต่ความเมตตาก็ไม่ใช่
นั่นคือ ความเมตตายังไม่ใช่เลยความเมตตายังเป็น อารมณ์แบบ โลกียะอยู่เลยสงสารเห็นใจมันก็มีเวทนา มันก็ร่วมรับวิบากกับสรรพสัตว์ทั้งหลายไปด้วยพร้อมกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อมโยงกับสรรพสัตว์ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยนะ วิบากอะไรก็เชื่อมมาได้หมดเลย แม้กระทั่งวิบากเราเองบางทีก็เชื่อมไปหาเขาเหมือนกัน มันเกิดการแลกเปลี่ยนตลอดเวลา นึกถึงในภาคส่วนไหนก็ต้องดับให้ว่างให้กลายเป็นรูปภาพ การในการสัมพันธ์ไปมันจะดับให้ มันจะจบตัณหาให้ ไม่ใช่เอาห่วงหวงปรารถนาดีไปให้อย่างเงี้ย ก็รับวิบาก เทวดาวาจามงพระทั้งหลายก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหน้าเบื่อเบื่อหน่าย ทีนี้ก็เห็นหน้าเดิมๆมันขอเรื่อยขอเรื่อยขอเรื่อยไม่รู้จบ เพราะตัณหามันย้ายที่เป็นตลอด คลายตัณหาอีกเดี๋ยวตัณหาก็จะขมวด เกร็งขึ้นมาอีก ต้องไปหาที่ระบายหาที่สนองตัวเองเรื่อยๆผู้คนทั้งหลายจริงเขาก็สนองตัวเองกันอยู่แล้วหาที่สนองตัวเองกันอยู่แล้ว นะจัดตั้ง ธุรกิจอะไรมาสนองตัณหากันอยู่แล้ว นั่นคือเราเทพเทวาทั้งหลายไม่มีหน้าที่ไปเสนอสนองแบบนั้นอีก ไม่ใช่เอาความนิยม ไม่ใช่เอาความศรัทธาอะไร เพราะศรัทธาเองก็เอาศรัทธาไม่ได้ศรัทธาความยึดติด ศรัทธาของสรรพสัตว์นะมันความยึดติด ไปสนองเสนอสนองเขาก็ไม่ติดเนี่ยแต่ว่า มันก็เป็นสิ่งที่ปิดบัง เนื้อหาพระสัจธรรม เนื้อหาพุทธองค์ที่แท้จริงไป แล้วความเจริญของศาสนามันจะมีไม่ได้หรอกนะถ้ายังสรรพสัตว์ยัง ถูกสนองตัณหาอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยความหลงเนี่ย วัดวาศาสนาจะใหญ่โตแค่ไหนก็ไม่มีเนื้อหาก็โมฆะหมด
โลกเทพโลกเทวดาทั้งหลาย กรรมอันใดก็ตามนะที่ติดอยู่ในบุญในบารมีทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลายตกค้างอยู่ในพื้นที่ทั้งหลายสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวัดวาศาสนากับองค์คุณความไม่เหมาะไม่ควรน้อมขมาอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ
กรรมทั้งหมดทั้งมวลนะของเหล่าเทพเทวาทั้งหลาย รุกขเทวดาทั้งหลายไม่ว่าภาคส่วนใดก็ตามนะที่สัมผัสกับพระศาสนาด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายสัมพันธ์กับพระธรรมนะด้วยความคิดความเห็นความหมายทัศนะ ของตนเองทั้งหมดทั้งสิ้นนะจนกลายเป็นกรรมปิดกั้นปิดบังเนื้อหาพระธรรมต่อเหล่าพระสรรพสัตว์ทั้งหลายและตนเองก็ตาม น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลนะของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 อโหส
อโหสิ
ิโส โสโสโส
น้อมกรวดตามน้อมอนุโมทนาสาธุนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปตลอดกาลเทอญ
ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโสโส